สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันพุธที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสาม เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับ ว่าคืนนี้มีฟุตบอลรายการอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ โดยเราเริ่มกันที่โปรแกรมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ในคืนนี้ก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ ห้า เวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า กาลาตาสลายจะพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คู่นี้ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ตสาม เซบียาจะพบกับ พี เอส วี เอลเฟน คู่นี้ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ตหก เวลาตีสามเรอัลมาดริดจะพบกับนาโปลี คู่นี้ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ตสาม เบนฟิก้าจะพบกับอินเตอร์มิลาน คู่นี้ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ตสี่ เรอัลโซเซดัดจะพบกับเรดบูลซาลบวก คู่นี้ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ตห้า บาเยิร์นมิวนิกจะพบกับโคเปนเฮเกน คู่นี้ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ตหก อาร์เซนอลจะพบกับลอง คู่นี้ถ่ายทอดสดทางทูพรีเมียร์สาม และสปอร์ติ้งบลากาจะพบกับยูนิโอนเบอร์ลิน คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางทูสปอร์ตสามนะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีกกันบ้างนะครับ ในวันนี้ซึ่งก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ ห้า เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาคิดฉีจะพบชนบุฮุนไดมอเตอร์ อุรวัตเลไดมอนด์จะพบอูฮันทีเทา โปฮันสติลเลอร์จะพบกับฮานอย เวนเฟเรโกฟูจะพบเมลเบิร์นซิตี้ เวลา สิบเก้านาฬิกาเจ้อเจียงจะพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด คู่นี้ถ่ายทอดสดทางทูสปอร์ตหนึ่ง และเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาทูแบงคอกยูไนเต็ดจะพบกับไลออนซิตี้ คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางทูสปอร์ตสองนะครับ โปรแกรมฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบแปด เวลาตีสองสี่สิบห้า ซันเดอร์แลนด์จะพบกับฮัดเดอร์ฟิลด์ เซาท์แฮมป์ตันจะพบบริสตอลซิตี้ แบล็กเบิร์นโรเวอร์จะพบกับเบอร์มิงแฮม ลีดยูไนเต็ดจะพบสวอนซี เชฟฟิลด์เวนส์เดย์จะพบกับเลสเตอร์ซิตี้ และเวลาตีสาม อิปสวิชทาวน์จะพบกับมิลวอล โปรแกรมฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสในคืนนี้ก็เป็นนัดตกค้างนัดที่ แปด เวลาตีหนึ่งมงปริเยจะพบแกงมงฟูด และโปรแกรมฟุตบอลลาลิกาสเปนในคืนนี้ซึ่งก็เป็นนัดตกค้างนัดที่ สิบสาม เวลาตีสามเลอันมายอร์กาจะพบกับคาดิสนะครับ และนี่ก็คือโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับ สวัสดีครับ